วันนี้นะคะครูพลอยจะมาแชร์เรื่องของการไปทำสมาธิค่ะ หลายคนเนี่ยรู้แล้วนะคะว่าวิธีการทำสมาธิเนี่ยภาษาไทยจะเล่ายังไงพูดแบบไหน แต่ไม่รู้ว่าเวลาที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันจะเป็นประโยคประมาณไหน เดี๋ยววันนี้พลอยจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ บอกก่อนเลยว่าพลอยเป็นคนที่ทำสมาธิทีไรต้องหลับทุกทีเลยค่ะ เลยไป join challenge จากเพจพลังชีวิตสร้างได้นะคะ แล้วก็ได้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีจะต้องเอามาแบ่งปัน แต่มาแบ่งปันทั้งทีขอเป็นภาษาอังกฤษด้วยเลยละกันค่ะ โอเค เริ่มตั้งแต่ day 1 นะคะ Day 1 I joined this challenge the second time since I started meditating last month, so I added another 2 minutes to my meditation. I feel peace in my heart and joy of life while meditating. I can feel my breath and life that flows into me. Tomorrow, I'm adding another 2 minutes. It's gonna be fun for sure. ฟังออกไหมคะ I joined this challenge the second time. โอ้โห มา join challenge นี้รอบที่ 2 แล้วค่ะ Since I started meditating last month. โอ้โห เริ่มฝึกสมาธิตั้งแต่เดือนที่แล้ว So I added another 2 minutes to my meditation. ก็เลยเพิ่มอีก 2 นาทีสำหรับการทำสมาธิ I feel peace in my heart and joy of life while meditating. รู้สึกใจสงบมากเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขขณะที่ทำสมาธิ I can feel my breath and life that flows into me. รู้สึกถึงลมหายใจนะคะ breath นะ ลมหายใจ and life that flows into me แล้วก็รู้สึกถึงชีวิตนะคะที่ flows ก็คือไหลเข้ามาในตัวฉัน รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในร่างกายของจิตใจของเรานะ ของลมหายใจ Tomorrow I'm adding another 2 minutes. It's gonna be fun for sure. พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเพิ่มอีก 2 วินาทีค่ะ แล้วมันต้องสนุกแน่เลย การที่เราจะบอกว่า it's gonna be fun for sure เนี่ยก็คือมันต้องสนุกแน่ๆเลยนะคะ เป็นประโยคที่เอาไว้แบบเมาส์กับเพื่อนนะคะ เนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้โห it's gonna be fun for sure มันต้องสนุกแน่ๆเลย มาที่ day 2 ค่ะ day 2 ของครูพลอยนี่มีความตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เริ่มมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นค่ะ My second day was very challenging. Day ที่ 2 นะคะ ก็เริ่มจะ challenging คือมันท้าทาย เวลาที่มันยากนะคะ ถ้าเราพูดว่ายากมันยากเลยอะแต่ถ้าเราพูดคำว่าท้าทายนะคะ มันดูแบบ น่าลุ้น โอเค ดังนั้นพลอยก็เลยใช้คำว่า challenging. My second day was very challenging. I started meditating this morning after doing yoga for 36 minutes. ครูพลอยนะคะ ก็ start meditating this morning เริ่มทำสมาธิตอนเช้านี้ after doing yoga for 36 minutes หลังจากที่เล่นโยคะไป 36 นาทีนะคะ It's the longest minute ever. มันเป็นนาทีที่ยาวมากเลยค่ะ การทำสมาธิแบบ 36 นาที 'Cause I can't concentrate at all. เพราะว่าพลอยนะคะ ไม่สามารถโฟกัสได้เลยนะคำว่า concentrate นะคะ ก็คือการเอาใจไปจดจ่อที่ลมหายใจเนาะ concentrate concentrate ไม่ได้เลยนะคะ วันที่ 2 Many thoughts came into my mind. โอ้โห มีความคิดหลายความคิดนะคะ ที่ came into my mind ก็คือเข้ามาในหัวของพลอยค่ะ and I couldn't shut them down. แล้วก็ไม่สามารถแบบหยุดได้ด้วยนะคะ ถ้าใครเคยทำสมาธิจะเข้าใจว่า many thoughts came into your mind and you couldn't shut them down. I try again another 36 minutes after lunch ก็คือพลอยลองอีกครั้งนึงนะคะ 36 นาทีหลังอาหารเที่ยง I can feel the earth. โอ้โห รู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดนะคะ ของโลกนี้ค่ะ The connection between soul energy and this body. ได้รู้สึกถึงการเชื่อมโยงนะคะ ของจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ร่างกายนี้ It was a bliss. โอ้โห เป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากเลยค่ะ Finally, I could see the sleepiness when it visited me while meditating and with courage. ปกตินะคะ ถ้าแบบความง่วงมาไม่ค่อยรู้สึกตัวนะคะ แล้วก็หลับไหลไปเลยค่ะ แต่ว่า finally ในที่สุดค่ะ I could see the sleepiness ได้เห็นนะคะ ความง่วงที่มันมาเยี่ยมเยือนนะคะพลอย when it visit me while meditating with courage คือเริ่มกล้าเผชิญหน้ากับความง่วงค่ะ มาเหรอ โอเค ฉันเห็นแกแล้วนี่ I challenged it to stay to get observed ก็คือ challenge ค่ะ ท้าทายให้ความง่วงเนี้ยอยู่เลยนะคะ อยู่เลย to get observed ฉันจะได้มองดูมันอย่างแบบตั้งใจจะได้สังเกตค่ะ เชิญอยู่ค่ะความง่วง เดี๋ยวฉันจะสังเกตเธอเอง And I'm staring at it. Staring ก็คือจ้องมองเนาะ and I'm staring at it ก็คือมองมันเลยค่ะ มองความง่วงนั้นตอนนั้นเลย It's gone. แล้วความง่วงก็จากไปค่ะ I opened my eye at the 36 minute exact. โอ้โห ผู้พายก็ลืมตาตอนที่นาทีที่ 36 พอดีเป๊ะ exact followed by one long burp and a big sneeze. แล้วก็ follow หลังจากที่ลืมตาปุ๊บนะคะ ก็ถูกตามมาด้วยนะ long burp ก็คือการเรอแบบยาวมากว้า แล้วก็ a big sneeze จามหนึ่งทีนะคะ ใครเคยทำสมาธินะคะ พอลืมตาปุ๊บแบบจะมีความเรอนะคะ แล้วก็จามด้วย I feel relaxed and free. รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เป็นอิสระ Cheers จุ๊บจุ๊บ <laughs> XO XO โอเค ก็คือเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ คนอื่นที่ทำสมาธิเหมือนกันนะคะ พอมา day 3 ค่ะ The third challenge was challenging again. วันที่ 3 ก็ค่อนข้างท้าทายอีกแล้วนะคะ Since I needed to meditate for 38 minutes คือการ challenge ก็คือเริ่มบวก 2 นาทีทุกวันนะคะ เป็น 38 นาที It was quite long for me. มันค่อนข้างยาวสำหรับครูพลอย And I did open my eyes 10 minutes before the alarm. แอบลืมตา 10 นาทีก่อนนาฬิกาปลุกค่ะ While meditating, I feel the flow of thoughts. ตอนที่ทำสมาธินะคะ While meditating เวลาที่เราจะทำอะไร ขณะที่ทำอะไรก็ใช้คำว่า while. While meditating, I felt the flow of thoughts ก็คือรู้สึกถึงคลื่นของความคิดนะคะ coming through me and I was an observer. เห็นความคิดที่แบบแล่นผ่านหัวของเรานะคะ แล้วก็ครูพลอยก็เป็นผู้สังเกตค่ะ Today I couldn't complete the whole minute. วันนี้นะคะ 38 นาทีไม่สำเร็จค่ะ But tomorrow I will try again. แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบค่ะ I will try again. คำว่า will นะคะ บอกถึงความตั้งใจว่าจะทำเนาะ วันนี้ 38 นาทีไม่ได้ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวมาใหม่ I will try again. Day 4 ค่ะ This morning I did the fourth meditation for 40 minutes. รอบวันที่ 4 นะคะ ก็คือ 40 นาที I didn't have any expectation to complete it. ไม่มีความแบบคาดหวังว่าจะทำสำเร็จนะ เพราะว่า 38 นาทีเมื่อวานเนี่ย แบบว่าแอบลืมตาก่อน ก็คือ I didn't have any expectation to complete it, but it turns out that I made it through the whole 40 minutes. โอ้โห แต่ว่ามันกลายเป็นว่า 40 นาทีเนี่ยทำรอดตลอดฝั่งนะคะ It was weird since I got no numbness anymore. มันค่อนข้างแปลกนะคะ เพราะว่า 40 นาทีนานเนาะ แต่ว่าไม่รู้สึกถึงความชาที่ขาเลยนะ On my legs like the last 2 days. ไอ้ 30 กว่านาทีที่ทำมานี่คือชาทุกวันนะคะ แต่วันที่ 4 ค่ะ รู้สึกว่าขาไม่ชาแล้ว I saw the process of the coming thoughts followed by sleepiness. เริ่มเห็น process ของความคิดนะคะ คือความคิดจะมาเยอะๆๆๆแล้วก็ความง่วงตามมาค่ะ I could catch it four times. เห็น pattern นี้ค่ะ 4 รอบ Then the alarm rang. It felt awesome. แล้วก็ alarm ก็ rang ค่ะ rang ring rang rang นะ นี่เล่าว่าตอนนั้นนาฬิกาก็ดังขึ้นค่ะ โอ้โห It felt awesome. รู้สึกแบบค่อนข้างดีอะรู้สึกดีมากเลยที่ทำครบนะคะ Day 5 ค่ะ มีความตื่นเต้น เอ๊ะ 42 นาทีจะรอดไหมนะคะ I try to meditate at night at 11 p.m. โอ้โห พยายามทำสมาธิตอน 5 ทุ่มค่ะ It was quiet. มันค่อนข้างเงียบเนาะ Sleepiness doesn't disturb me anymore. ความง่วงไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วค่ะ I feel at peace and settled in my own skin. รู้สึก at peace นะคะ รู้สึกว่าสงบจิตใจสงบนะคะ and settle in my own skin รู้สึกว่าจิตใจอยู่กับร่องกับรอยนะคะ Now I can see thoughts and identify what's about. Now I can see thoughts. โอ้โห ตอนนี้ก็เห็นแล้วค่ะว่าความคิดที่มาเนี่ยมันบวกหรือลบ and I identify what it's about. แล้วสามารถระบุได้ด้วยว่ามันเกี่ยวกับอะไร I caught myself thinking nonsense.
Caught myself ก็คือฉันจับตัวเองได้ว่านะคะ จับตัวเองได้ว่าทำไม thinking nonsense คือโอ้โหคิดอะไรไร้สาระมากเลย and making up new story which doesn't serve me at all แล้วก็แบบว่าคิดเรื่องที่ใหม่ๆที่มันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับชีวิตนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยนะคะ I caught myself thinking nonsense and making up new stories which don't serve me at all <laughs> ตลกตัวเองนะคะ จับตัวเองได้แล้วค่ะ Day 6 ค่ะ 44 นาที I did complete every minute with peace and joy โอ้โห 44 นาทีเป็นอะไรที่ฟินมากนะคะ Morning is the best time for the greatest concentration ครูพลอยว่าทำสมาธิตอนเช้านะคะ รู้สึกโฟกัสได้ดีกว่าตอนกลางคืน Meditation became my morning routine นะคะ Meditation became my morning routine คือการทำสมาธิกลายเป็นกิจวัตรประจำวันตอนเช้าแล้วค่ะ I feel very happy and conscious with my thoughts during the day รู้สึกว่าทั้งวันนะคะ 44 นาทีที่ทำไปเนี่ย รู้สึกว่ามีสติกับความคิดนะคะที่แล่นเข้ามาตลอดวันเลย I see the system of how I process information เห็นนะคะว่าสมองของพลอยเนี่ย process information มีกระบวนการการจัดการกับข้อมูลที่ได้มาอย่างไง and analyze what does not serve me anymore แล้วก็ระบุนะคะ แล้วก็แยกแยะได้ว่าอันไหนเนี่ยไม่ใช่ที่อยากได้นะคะ อันไหนใช่ที่อยากได้เนี่ย It was me who created everything and me who has control what's happening for me daily เป็นตัวเองนี่แหละค่ะที่ create everything ก็คือสร้างทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้นะคะ แล้วก็ควบคุมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวัน แต่ละวันเนี่ย ฉันเองทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มเห็นตัวเองนะคะ โอเค แล้วก็วันสุดท้ายค่ะ 46 นาที โอ้โห เริ่มจริงๆครูพลอยเริ่มทำสมาธิ 5 นาทีนะคะ ตั้งแต่ 5 นาทีแล้วก็บวกไปเรื่อยๆ วันละ 2 นาทีเนาะ กลายเป็นว่าตอนนี้ก็มาถึงนาทีที่ 46 นะคะ I felt like I was flying เพราะรู้สึกเหมือนครูพลอยบินได้ค่ะ I felt my spirit lift up in the sky and free of limitation รู้สึกถึงว่าจิตวิญญาณของครูพลอยนะคะ ลอยขึ้นไปในอากาศนะคะ แล้วก็ไม่มีlimit อะไรเลยค่ะ Maybe it's because of my imagination เอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่าการจินตนาการของครูพลอยเองค่ะ But it did feel good and relax after all คือแต่มันรู้สึกดีมากเลยอะแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากนะคะ I noticed the stress and worry in my chest that I created daily โอ้โห รู้สึกได้ว่าความเครียดนะคะ ความกังวลที่ครูพลอยสร้างเองนะคะ ที่มันอยู่ในอกครูพลอยเนี่ย ที่สร้างขึ้นทุกวันเนี่ย โอ้โห เริ่มรู้สึกแล้ว เริ่มเห็น เริ่ม I notice ก็คือสังเกตนะคะ notice ของเรานะคะ เวลาอ่านฝรั่งจะเป็น notice เด็ก I notice the stress and worry in my chest That I created daily. โอ้โหเห็นเลยค่ะ ความเครียดที่สร้างเอง ในอกตัวเอง It was actually a habit I adopted. จริงๆ มันเป็นคือนิสัยนะคะ ที่เอามาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ คือเป็นนิสัยที่ก่อเกิดขึ้นมา And I think it's good sign that I realize I have to change. ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีอะ It's a good sign that I realize I have to change. มันเป็นสัญญาณที่ดีมากที่ระลึกได้ว่า เฮ้ย ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ After these 7 days หลัง 7 วันที่ทำสมาธิมานะคะ I think I'm more aware of my thoughts, my deed and my soul. ก็คือเริ่มรู้สึกตระหนักได้ถึงความคิดนะคะ การกระทำนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณ Thank you for a wonderful challenge. แล้วครูพลอยก็ขอบคุณที่ได้ไปจอย challenge นี้นะคะโอ้โห ยาวมากนะคะ 7 วันของครูพลอย เดี๋ยวเมื่อกี้ครูพลอยแบบอ่านไปด้วยนะคะ แล้วก็แปลไปด้วยเนาะ อาจจะเร็วสำหรับใครบางคนนะคะ แต่ว่าให้คุณฟังหลาย ๆ รอบนะ บางคำหรือว่าบาง sentence เนี่ย คุณอาจจะเอาไปใช้ต่อได้นะคะเดี๋ยวครูพลอยจะอ่านรัวๆนะคะ จากความเข้าใจเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังนะคะ ลอง catch ดูว่าถ้าฟังเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ย คุณจะเข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์นะคะครูพลอยจะอ่านแค่ภาษาอังกฤษนะ อ่ะ ลองฟังนะคะ Day 1. I joined this challenge the second time since I started meditating last month, so I added another 2 minutes to my meditation. I feel peace in my heart and joy of life while meditating. I can feel my breath and life that flows into me. Tomorrow I'm adding another 2 minutes. It's gonna be fun for sure. Day 2. My second day was very challenging. I started meditating this morning after doing yoga for 36 minutes. It's the longest minute ever because I can't concentrate at all. Many thoughts came into my mind and I couldn't shut them down. Then I try again another 36 minutes after lunch. I can feel this earth, the connection between soul energy and this body. It was a bliss. Finally, I could see the sleepiness when it visited me while meditating with courage. I challenged it to stay, to get observed, and I'm staring at it. It's gone. I opened my eyes at the 36 minute exact, followed by one long burp and a big sneeze. I feel relaxed and free. Cheers. Day 3. The third challenge was challenging since I needed to meditate for 38 minutes. It was quite long for me, and I did open my eyes 10 minutes before the alarm. While meditating, I felt a flow of thoughts coming through me, and I was an observer. Today, I couldn't complete the whole minute, but tomorrow I will try again. Day 4. This morning, I did the fourth meditation for 40 minutes.
I didn't have any expectation to complete it, but it turns out that I made it through the whole 40 minutes. It was weird since I got no numbness anymore on my legs like the last 2 days. I saw the process of the coming thoughts, followed by sleepiness. I could catch it 4 times. Then the alarm rang. It felt so awesome. Day 5, I tried to meditate at night at 11 p.m. It was quiet. Sleepiness doesn't disturb me anymore. I feel at peace and settled in my own skin. Now I can see thoughts that identify what's about. I caught myself thinking nonsense and making up new story which doesn't serve me at all. Day 6. I did complete every minute with peace and joy. Morning is the best time for the greatest concentration. Meditation became my morning routine. I feel very happy and conscious with my thoughts during the day. I see the system of how I process information and analyze what does not serve me anymore. It was me who created everything and me who has control what's happening for me daily. Day 7. Last day. I felt like I was flying. I felt my spirit lifted up in the sky and free of limitations. Maybe it's because of my imagination, but it did feel good and relaxed after all. I noticed the stress and worry in my chest that I created daily. It was actually a habit I adopted, and I think it's a good sign that I realize I have to change. After these 7 days, I think I'm more aware of my thoughts, my deed, my soul. Thank you for your wonderful challenge. And the end for my meditation challenge, 7 days, was amazing. So if any one of you who are interested in great challenge, you can find more information on page พลังชีวิตสร้างได้นะคะ ไปที่เพจพลังชีวิตสร้างได้ เขาจะมี challenge ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากจะทดสอบจิตใจของตัวเองนะคะ ว่าจะมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็สามารถไปติดตามข้อมูลอื่นๆได้ค่ะสำหรับประสบการณ์ของครูพลอยนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ 7 วันกับการทำสมาธิอย่างทรหดอดทน แล้วก็สามารถผ่านมาได้นะคะ วิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆ คนที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆในชีวิตดูนะคะ อยากจะทดสอบจิตใจให้มีความเข้มแข็งนะคะ ก็ไปเริ่มที่การทำสมาธิได้ค่ะ 5 นาทีบวก 2 นาทีทุกวันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ที่อยากมาแชร์นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป หวังว่าจะสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ